นางบัวจูปูงอ้วมตายฟูปุนดาวดอนด่างโอปุนดาวดอนตาหลิวน้อบัวสีตาจวงตุสีตาจวงยาวอ่อดาวกายหน่น้องบัวจวงแต่หน้าเลนี้ยาว แป้งอ้อนเมียนหมัวต่อยโออีน้อยนายแองตปวงเถาอียหลิวช้างหลิวอีห้อยนายแองตอมีนหมัวต่อยบัวตายเดออตตเด็ดจกงเย้ตันจงเด๋อต้องเมียนหมัวต่อยบัวปวดไอแง่กะหากลางนาย ีจันจงเด่นะเอียตอเมียนหมัวต่อยบัวตาจวงฟุนโอฟุนนายอีบัวนายไทยกล้วยตะปูงน้อีบัวจวงเหยียดแหงจวงตู้เย็บปานะอ่อีบัวจวงจีบหาจีบเอียดหาเน้อีบัวจวงงาลิวเอี้ยมเฮ็ดตุ๊กอ้ํามียนหมัวต่อยบัวเอี้ยมบัวนเหยียดกล้วยตะปูงเอี้ยมเย็นน้ำตะปูงอ่จวงตู้ฟุนนายเหยียดแหงจวงตู้ปุ่ยปานลิวแองจวงข้าจันอ่จวงห้างอีบัวยี่แฝงห้า ลิวอีสานเยียเอะว่าจิววิดีโออีหอยนายจันเย่ต่อยแถวว่าจันเย่จ็บเอ็ดหาหนีจีบเป็ดอ่ออีชินหนีจีบฟาร์มลิวนอปุยเยเมียนนอเจ็บหาจ็บหลัวลิวเอียต่อเมียนหมัวต่อยบัวตะหม่างไกบัวจวงฟุ่นห่านอ่ออ่อเมียนหมัวต่อยบัวปวดเย่ขาแางเย่ไฟโอว่าเย่ขาแางคว้าปวดว่า จันเนาะค่ะอ๋อนะนไหนจันอีบัวทิ้งแต่ชาวอีบัวจวงอ๋ออีบัวกันจวงเนาะอยู่เล่าเนี่ยจวงใเตียงนี่เนาะอีบัวเองทิ้งจันแต่ชาวจีจวงตาเบีนยมือต่อยอ่ะชาวจนอีบัวมีหมังกากอีบัวจวงฟูนห่ายฮะเนาะจวงโอ้กันจะตายโอเดี๋ยวบ่ฮือเดี๋ยวบ่ฮืองานของมีไหมเป็นขวดนะลูกกระโม่เนี่ยนะโอ้ห้องลูกกระหม่อมโม่นี่เล็นกระถิ่นอ่ะ โอ้ใส่น้ำมัน oh, <laughs> อิสานน้ยจวงต้องเหย็ดเหลียวย่โออิสานจวงต้องพาเนี่ยลิ้มจุนนอแองตาเกียกกรกันเหลียวอ่ะอิสานมูปปลดเจนแต่จานนายเป็นเอาว่าเจนหมวงนบวกโกะอ่อดบวะเย่ยังเจ้ไหยตู้ลวดเจ็บเช็ดเจ็บเย่จานน้ำป่าจวงตู้เฮนก็แต่เยจง ចុន្ធបុមច่ายនំចួងគិងចួងសៀបកហេញញ៉ហេញសៀមញ៉សៀប Tuang tiang yalo Tuang tiang ya Nay y tung, mai chu liu Liu in hoi nài y bum ba, mai chu tau miên up chu tau chan ya Liu yang hoi, chị ta tại tại. anh y tiê chị tay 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 cốm chi bia cáo ồ oh, bia cáo đuôi trên hoa buông cả hên này này hi tế nhẹ tia chọn bia cáo tại cốm อีหอยนั่ยเงี้ยเตียนแต่อบว่าโพเบี่ยวกาวอ่ะเยตะหมังเงี้ยเตียโพเบี่ยวกาวอีจานนั่ยเยแกะเปียวหี่ย่งเปียวนายอีบัวเหวบ่ออยนะอ่ะอีบัวเหวบ่ออยนะนี่กระยวขุ่นเงียบฮังฮังนอนนยเหี้ยบ่ออยนัยเหี้ยบ่ออยในเดียงยิ้มดานั่ยในการชวดแต่ในการชวดแต่อ่ะ นะยุ่งกันนะปะออยนะหนอยันริวหนอปูงไก้กวงว่ดาวหนดอีหอยนเนี่ยเตียินแต่โพเบกาแกงเียงนการโพหออนนโพอยหอยอ่ะอีหินลูกอาน่ะมางแกงเียง บนชุดตาเบียงเตโลนา่นนัเบี้ยวก้วโห่เนี่อีจานน้าในกูยาชุดตามันปาดจูงป้าเบียงอ่ะเบียงกูวายเบี้ยวก้วอะโล Mình muốn tỏa ý chả nãy nghĩa chuồng phun chàng nhỉ lô? Như vô phun chuồng nghệ đào liêu anh minh lọ biểu gáo hài tạp phô chết ồ oh. phun này vô chủ phô biểu gáo hồ nhé lưu vô nhé phun chita ta dùi ơ, chita chi ta ho, đòi hô oh. Liêu ý chả nãy nó chuồng túc chiếp thoi ơ, oh. chuồng túc chiếp thoi ah. Phun ninh củ nha ơ hài ơ, ah. liêu bà củ nha ngang khen dòi oh giảm thoái hãng nên chuẩn càng dòi liu ý nái miếng nó bùa chuẩn phun nảy chuẩn nghẹt bẽ thoái nó bùa pang tùa phun nên cố pang tùa miếng mua tỏi á miếng mua tỏi bùa nái chuẩn phun nhảy phai càng chuẩn o cong hang miếng mua tỏi bùa càng chuẩn nó chuẩn tùa o ý chả nái thào chuẩn phun như trang hồ o cong miếng mua tỏi bùa เยี sea, ่ยมเย่ยน no like like ้ำตะปูงเหลือจวงฟุ่นห้าหนอห้างเยี่ยนฝังห้างก้องบัวตะเยี่ยตู้ยาโอนีอาจารย์น้อมคลิปวิดีโอนะเย่เซต่อเมียนหมวต่อยบัวตายบังเยียจวงฟุ่นต้องใจเหยียบวันน้าโอแหลงจริงเมียนหมวต่อยบัวท้าโอกว่าเจะกงกว่าเจะจะโหแต่ฉาวเยี่ยมังเยียจวงฟุ่นอ๋ออาจารย์น้อมคลิปวิดีโอนะแหล่งจริงท้าโอ